สวัสดีครับผม I Love Audio คลิปนี้นะครับมาทดสอบชุด Home Audio System นะครับเป็นชุดเรียกว่าดูหนังฟังเพลงของ SONY นะครับเป็น SONY MHC-EL7 70 นะครับเป็นเรียกว่าเป็นชุดใหม่ๆ ชุดหลังๆของ SONY แล้วนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาดีไซน์สวยนะครับ เป็นเหลี่ยมคมเหมือนเพชรนะครับผม มันก็จะดูสวย ยิ่งตัวเป็นสีดำนะครับดำเมทัลลิกนะครับ อันนี้มันสะท้อนแสงนะสีก็เลยออกจะเหมือนว่ามันขาวๆนะครับ ถ่ายยากหน่อยนะครับ สีดำเครื่องใช้งานนะครับ เน้นดีไซน์ที่สวยงามและการใช้งานที่อเนกประสงค์นะครับ ในตอนที่เขาผลิตมานะครับ อันนี้ใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ระบบแผ่นอ่านแผ่น DVD CD MP3 นะครับอ่านอยู่นะครับพอดีผมไม่มีตัวจอที่ต่อภาพออกนะครับ แต่คิดว่าภาพน่าจะออกปกตินะเพราะเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์พอดีมันเป็นช่องแจ็ค RCA สีเหลืองทั่วไปนะครับเพราะเครื่องผมมันจะมีเป็นช่อง HDMI แหละนะครับ ก็ลองไปต่อภาพน่าจะออกนะครับระบบแผ่นเรียบร้อยนะทดสอบกับแผ่นแท้นะครับ อันที่ 2 คือเป็น USB อยู่ตรงล่างครับ แผ่นอยู่ตรงนี้ USB อยู่ตรงนี้นะครับ อ่านไฟล์เพลง MP3 นะครับ อ่านไฟล์เพลง MP3 ความละเอียดได้ถึง bitrate ถึง 320 kbps นะครับถือว่าเป็น bitrate มาตรฐานความละเอียดมาตรฐานนะครับ อ่านได้นะครับ ส่วนที่ 3 เป็นวิทยุ FM คลื่นบ้านเรานะครับ ก็ยังรับชัดล็อกคลื่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะครับคร่าวๆเนาะคลื่นบางหัวอาจจะไม่ค่อยชัดมากแต่มันยังพอล็อกได้อยู่นะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น AUX ครับต่อแหล่งสัญญาณเสียงภายนอกนะครับ ผมต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแถมชุดนี้ผมแถมตัวรับสัญญาณบลูทูธไปให้ด้วยนะครับ จะได้ใช้งานได้ครบเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีรีโมทไปให้ด้วยนะครับผมรีโมทรุ่นใกล้เคียงครับปรับได้หลาย ๆ อย่างเลย เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ครบไปยังเอ่ยครบแล้วนะครบทุกอย่างแล้วนะครับก็ปุ่มกดดี volume ดีนะครับจริงๆก็กดสั่งงานที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับแต่มีรีโมทก็สะดวกครับเพราะเครื่องใช้งานครบแล้วก็ใครต้องการคู่มือนะครับผมมีเป็นไฟล์ PDF ส่งไปให้นะครับเป็นคู่มือการใช้งานภาษาไทยนะครับเพื่อจากเครื่องมันใช้งานได้ครบก็อยากได้คู่มือเพราะมันจะมีระบบอัด ด้วยนะฮะ อัดจากเนี่ยฮะแผ่นไป USB มันก็ลองไปเล่นดูนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็เป็นลำโพงของเขาเป็นลำโพง2ทางครับเป็นกรวยกระดาษขอบหยักนะครับตรงนี้จะเป็นดอกแหลมทำลึกเข้าไปลักษณะเป็นโดมโพลี ปาก คล้ายๆเรียกปากแตรปากฮอนนั่นนะครับผมเป็นลำโพง2ทางครับดอก 5.5 นิ้วนะครับสภาพก็ยังสวยนะครับ สวยสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับมีรอย ของลำโพงตรงนี้อยู่นิดนึง นี่ให้ดูเลยก็ได้ นี่มันมีรอยมาอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวผมมีภาพนิ่งให้ดูนะครับก็แจ้งไว้ก่อนแต่มันก็อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ผุไม่บวมก็วางนี้ก็สวยนะครับ วางโชว์ได้เลยนะครับผมการใช้งานก็ยังใช้งานได้นะครับ เอาเดี๋ยวมาลองวิทยุก่อนเลยนะครับนี่วิทยุ วอลลุ่มก็ยังเป็นเหมือนเพชรด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้มันขึ้นคลื่นมาก่อนเพื่อสแกนตัวนี้ครับ มาเดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยวถอยมานิดนึง ปึ๊บ เอาละครับถอยมา มันจะรับได้ช่วงประมาณ98นิดๆนะครับ 98.25.20 นะครับ ตอนนี้ผมลอง
เนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติ
เนี่ยฮะ มันก็จะล็อกอยู่
และภัยพิบัติต่างๆ ได้ปรับปรุงวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ
นี่ผมยกมือ ถือสายอากาศช่วยนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมสัญญาณมันน้อยครับ
ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และพระราชดำริของพระบรมราชูปถัมภก
ก็ให้ดูว่ามันยังใช้ได้ล็อกขึ้นได้อยู่นะครับผม
ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
เอาละครับเริ่มเมื่อยมือแล้วนะครับ
ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติพร้อมทั้งให้การช่วยเหลือด้านการศึกษาอาทิ
เดี๋ยวขอ นี่ฮะสายอากาศผมโอ้โหพันกับไม้แขวนเสื้อนะครับแต่มันยังใช้งานได้ครับ
มอบเงินสนับสนุนโครงการ โรงเรียนราชประชานุ
เอาละครับเดี๋ยวต่อไปไปลอง USB เลยก็ได้ครับผม ปึ๊บมาที่ฟังก์ชันนะครับ
สนับสนุน มอบอุปกรณ์การเรียน
กดไม่ถนัดนะครับ USB นี่ก็ได้ USB พอเสร็จแล้วมันก็ขึ้นว่า Search นะครับมันก็จะอ่าน ก็จะขึ้นว่า Music ก็คือเป็นเพลงนะครับแล้วกดเล่นตรงนี้ครับ ถ้า ชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ มันจะขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับกับชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ลองดูนะครับ
You light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light.
เสียงดีมากครับ อยู่ที่ต้นฉบับเพลงเลยครับ
Now I'm right where I wanna be,
รายละเอียดเสียงดีครับ
losing track of time. But I wish that it was still last night.
เดี๋ยวผม จะลองดูอีกเพลงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น bitrate ที่ 128 เองนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกเพลงหนึ่งนะครับ อันนี้จะ bitrate ที่ 320 นะครับ จะละเอียดขึ้นไปอีกครับ นี่ก็จะขึ้นมา 320 กิโลบิตนะครับ นี้ก็จะเป็นโหมดเสียงต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยร็อกป๊อปจะปรับได้เยอะหลากหลายโหมดเลยครับ แล้วก็มีปุ่ม bass boost นะครับ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมือง
เอาละครับ อันนี้ USB เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไฟมันหยุดกระพริบก่อนแล้วค่อยเอาออกนะครับ USB เนี่ยถ้าตามคู่มือเนี่ยระหว่างที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถเสียบชาร์จพวกมือถือได้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองเนาะเดี๋ยวผมลองหลังไมค์ให้ละกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในคู่มือก็บอกว่ามันใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเครื่องนี้ให้แล้วแจ้งในรายละเอียดในโพสต์ก็แล้วกันครับ ไปที่ DVD CD บ้างนะครับ ก็กดเปิดตรงนี้ครับ ผมลองแผ่น DVD CD เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองแผ่น MP3 แล้วกันนะครับ แผ่น MP3 ของแท้นะครับ ได้แผ่นไฟล์ MP3 ที่เป็นของแท้เนี่ยเสียงมันจะเพราะมากครับ bitrate ความละเอียดอยู่ที่ 320 ก็เพียงพอในการเรียกว่าในการฟังที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับผม แล้วก็ CD ก็ CD Audio ที่กับ DVD ก็ยังใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นแล้วก็กดเล่นไปนะครับ
เพราะเราไม่เข้าใจก น จึงไม่มีฉันและไม่มีเธอ เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ ถึงไม่มีเธอไม่มีฉัน เพราะเรามันเจ้าอารมณ์ ต้องคืนต้องคมทุกคืนทุกวัน เพราะเราไม่เข้าใจกัน
ก็เรียกว่ายังใช้งานได้ดีนะครับ ก็พอสังเกตแบบนี้กดหยุดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กด ทีนี้ต่อไปก็จะทดสอบการใช้งานเป็น AUX มั่งนะครับ เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผม AUX จะต่อสายออกด้านหน้านี้นะครับ ผมก็ เลือกฟังก์ชันมาที่ AUX นะครับ ก็คือ Audio In นั่นเองครับ ผมก็ต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธไปแล้วนะครับ ก็จะเล่น ดูนะครับ
สองเฮาเคยเดินเพลิดเพลินรอดรำคำฮักต่อกัน สัญญาว่าจะหักมัน ไม่เปลี่ยนแปรผันตราบฟ้า มาลาย บ่นานเท่าไร หักไกลถิ่นเก่าลืมกัน ลืมฮักที่เคยผูกพัน ลืมทั้งสัญญาที่เคยให้ไว้ ทิวสดลู่อ่อนเหมือนคนบ่จริงกลอกกลิ้ง
รุ่นนี้กำลังขับค่อนข้างดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะเขียนไว้ถึง
ได้เจอหญิงใหม่
470 วัตต์ RMS นะครับ
ก็ลืมฮักที่เคยผูกพั
วัตต์รวม นะครับ แล้วก็วัตต์
น
PMPO อยู่ที่ 5,170 เลยนะครับ
นั้นมีเรื่องรักยิ่งใหญ่
มันอยู่ที่วงจรการออกแบบข้างในนะครับ
ท้าวผาแดงกับน้องนางไอ
บางคนก็บอกว่ามัน เป็นแอมป์ class D เลยเนาะ
ขานไว้คู่เคียงน้อง
ค่อนข้างเยอะนะครับวัตต์เป็นรุ่นหลังๆของเขาแล้วครับ ตัวเล็กแต่เสียงโตเกินตัวครับ
เป็นนิยายรักอันมั่นคงเล่ามาเนิ่นนานบ่เหมือนนิทานเรื่องหักหลอกลวงของอ้ายดอกนา
วอลลุ่มได้ถึง 50 เลยนะครับตัวนี้
ฤดีก็สั่นสะท้าน
ก็พลังเสียงดีครับแล้วก็รายละเอียดเสียงดีด้วยนะครับ
คิด ผูกพันโอ้สาว
ใช้งานได้หลากหลายนะครับ
ใจเว
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ แล้ว
ลำสุด
เสียงคุณภาพเสียงดีสภาพสวยด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นน่าสนใจอีกรุ่นสำหรับใครที่ต้องการรุ่นไซส์เล็กๆ แล้วก็เสียงดีๆเกินตัวอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวแถมตัวรับสัญญาณบลูทูธกับ รีโมทให้ไปด้วยนะครับผมเอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ทดสอบอันไหนทดสอบได้ละเอียดผมทดสอบแบบนี้เลยครับ ให้เห็นกันเลยเนาะ เดี๋ยวมีภาพนิ่งประกอบด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
แดดอ่อนค่ำ